สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดก็นำสูตรวิ่งบนรัฐบาลไทยนะคะงวดวันที่ 1 เดือน 8 65 มาฝากนะคะแอดจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 64 เลยนะคะยาวมาถึงนี่เลยนะคะ จะได้ผลเดือนสิงหาคมนะคะว่าจะเข้าไหมแล้วก็ รอดูนะคะเรามาลอง เริ่มสูตรของแอดเลยนะคะก็คือนำ นี่นะคะ หลักร้อยบนนะคะบวกกับ หลัก10ล่างนะคะบวกกันอย่างนี้นะคะ ก็จะได้2บวก8แบบนี้นะคะ2บวก8เท่ากับ10นะคะ อย่างนี้แล้วก็ใช้0นะคะเลขหลังนะคะ0 1 2นะคะให้เป็นเลขวิ่งบนนะคะทุกคน เลขวิ่งบนเห็นไหมคะ2เข้านะคะเนี่ย2เข้านะคะนี่ นะคะ2ไปเข้าตรงนี้นะคะ ในรอบถัดไปค่ะเราทำเหมือนเดิมนำ2บวกกับ8นะคะ2บวกกับ8ได้เหมือนเดิมค่ะ2บวก8เท่ากับ10แล้วก็นำ0 1 2เหมือนเดิมนะคะ0 1 2ในวันที่30ธันวาคม64ผลออก0 6 8 3 6 0 0มานะคะ นี่0มานะคะ ในรอบถัดไปก็ทำเหมือนเดิมค่ะ0บวก3นะคะแอดจะไม่เขียนแบบนี้แล้วนะ0 0บวก3ก็จะได้3 4 5แบบนี้นะคะ ในวันที่17นะคะ ผลออกก็คือ159นี่นะคะ5เข้านะคะ นี่5เข้านะคะทุกคน ถัดไปค่ะก็คือนำ1บวกกับ9ก็เท่ากับ0นะคะ10ไปใช้0 1 2แบบนี้นะคะในวันที่1กุมภาพันธ์65นะคะออก308นะคะ30บางทีจะเข้าล่างด้วยนะคะเห็นไหมคะ0ก็จะมาล่างด้วยนะคะ เนี่ยลองสังเกตเลขดูนะคะทุกคน นี่นะคะ0มานะ0มา รอบถัดไปก็0แอดบวกถูกไหมทุกคน1 1บวก9ถูกแล้วแล้วก็ต่อไปก็3บวก3 3บวก3เท่ากับ3บวก3เท่ากับ6นะคะทุกคน6 7แล้วก็8แบบนี้นะคะ6 7 8นะคะนี่วันที่17กุมภาพันธ์65ออก5 9 7นี่นะคะ7มานะ มาบนมาล่างนะคะทุกคน7นี่นะคะ นี่นะมาบนมาล่างด้วยนะคะทุกคน ในรอบถัดไปนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ นี่นะคะ ในรอบถัดไปก็นำ5บวก5เท่ากับ10ก็ใช้0นับไปให้ได้3ตัวนะคะ แบบนี้ในวันที่1มีนาคม65ผลออก90507 0มานะคะนี่0มาบนมาล่างเลยนะคะ ในรอบต่อไปก็นำ9บวกกับ0 9บวก0เท่ากับ0นะคะโอ้ย ขอโทษทีค่ะ9บวก0เท่ากับ9นะคะ9 0 1แบบนี้นะคะในวันที่16นะคะผลออก86703นะคะ86703ไม่เข้านะคะไปเข้าล่างนะคะอันนี้แล้วก็นี้นะคะเพราะว่าเราวิ่งบน วันที่1เราก็นำผล8บวก0นะคะก็8 9 0แบบนี้นะคะผลนะคะวันที่1เมษาเข้า61810นะคะ เข้าทั้งเข้า8นะคะบนเข้า8เนาะ บนเข้า8ล่างเข้า0ตรงนี้นะคะ เราลองไปสังเกตเลขดูนะคะในรอบถัดไปค่ะคือ6บวก1 6บวก1เท่ากับ7 8 9แบบนี้นะคะในวันที่16เมษายน2565ผลออก9 1 9 5 8 9เข้านะคะเข้า2ตัวเลเบิลเลยนะคะ ในรอบต่อไป9บวก5เท่ากับ14 4 5 6นะคะ วันที่2พฤษภาคม65ผลออก6 4 2 0 9มาทั้ง4ทั้ง6นะคะนี่4ทั้ง6 4ทั้ง6นะคะนี่ อันนี้เข้าไป2เด้งเลยนะคะเข้าบนไป2เด้งเนาะ เข้าบนไป2เด้งนะคะ อันนี้ก็คิดไปเป็น2เด้งเหมือนกันเนาะ ในรอบถัดไปนะคะก็คือ6บวก0เท่ากับ6 7 8แบบนี้นะคะในวันที่16พฤษภาคม65ผลออก0 1 2 0 6 0 6เข้านะคะนี่ ไม่ใช่สิ0 1 2อันนี้ไม่เข้าบนแต่ว่า6ไปเข้าล่างนะคะทุกคนอันนี้ก็ไม่ได้เนาะ ในวันที่1เมษายนนะคะแล้วก็มาเอาผลของอันนี้บวกกันก่อนนะคะคือ0 0บวก0เนาะ0บวก0ก็ได้0นะคะ เติม0ตรงนี้นะคะ0 1 2แบบนี้วันที่1มิถุนายนผลออก1 9 6 0 2 1มานะคะ1มานะทุกคน1มาค่ะ0 0 2นะคะไปล่าง นะ02ไปล่าง แล้วก็ นำ1กับ0บวกกัน1บวก0เท่ากับ1 2 3แบบนี้นะคะในวันที่16มิถุนายนผลออก80792 8 8 0 7 9 2อันนี้ไปเข้าล่างนะคะทุกคนไปเข้าล่าง เข้าแทบทุกงวดแล้วแต่ทุกคนจะดูนะคะว่า เลข3ตัวนี้ยังไงมันต้องเข้าบนไม่เข้าบนก็เข้าล่างแบบนี้นะคะทุกคน8บวก9เท่ากับ17 7 8 9นะคะวันที่1เดือน7นะคะออก4 1 7 1 6 7เข้านะคะนี่7เข้า รอบต่อไปค่ะคือ7บวก4บวก1เท่ากับ5 6 7ในวันที่16กรกฎาคมนะคะออก4 0 5 5 3 5เข้าบนเข้าล่างนะคะ นี่ ในรอบ งวดปัจจุบันนะคะก็คือนำ4บวก5นะคะเท่ากับ9นะคะแล้วก็นับ0 1นะคะ อันนี้นะคะทุกคนก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะว่าจะมาบนหรือมาล่างนะคะแอดว่าเข้าแน่นอนไม่บนก็ล่างนะคะแต่แอดฟัน บนนะคะ แอดชอบเลข0แล้วก็เลข1นะคะ9ก็สวยแต่ว่าชอบเป็นพิเศษคือ0และ1นะคะ แอดว่ามันน่าจะมาล่างด้วยนะคะทุกคน ลองไปพิจารณาดูนะคะอันนี้เป็น สูตรอีกสูตรหนึ่งที่แอดนำมาฝากนะคะก็ลองไปพิจารณาดูเลขอีกทีนะคะขอบคุณค่ะ